ดึงขวด หัวซุบเข้าไปในหูเลยครับ ส่งสีตึงๆ โอ้ สู้อยู่ครับ สู้อยู่ สู้อยู่ เอาขึ้นมา อึ๊บ อึ๊บ เป็นไงวะ นี่ครับผม ไปครับ ไปอยู่ไปกินครับวันนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ มาพบกับผมได้เป็นประจำในรายการตกปลาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้พามาใส่เบ็ดเอียนเบ็ดปลาไหลครับ นี่ครับ หมายสาด้านหลัง สากะซีเป็นแปดแน่แล้วครับ แต่ว่าปีกายผมเคยมาหานี่ โอ้ ได้การนี่ครับสานี่ ปีนี้ลองมาเบิ่งน้ำลดแล้ว ผมมันย่างหาเบิ่งแล้วครับ บ่ได้อันพาหาหรอกครับมื้อนี้ ผมย่างหาเบิ่งแล้ว พ้อฮูเอียนสองฮู ฮูบ่ใหญ่ปานใด พอหลม 2 นิ้วนี่แหละ โตกระดาษที่ส่ำหน่วยบักคูนนี่ครับผม ส่ำหน่วยบักคูน ส่ำโป้มือนี่แหละ จะลองใส่เบิ่ง <laughs> ช่วงนี้ก็ยังถือว่าหายากอยู่ครับ ฮูเอียนฮูอะไรก็ ฮูน้อยก็ใส่ไปก่อน <laughs> ปกติต้อง โอ้ 2 นิ้วงะหน่อยๆนะครับ ใส่ อันนี้นี่พอ 2 นิ้ว หลม 2 นิ้วพอดีครับ จะใส่เบิ่ง เหยื่อที่ใส่มื้อนี้ครับ นี่ครับ ตามคำขอพี่น้อง FC ครับ ตับหมูครับผม เหยื่อตับหมู ซอยเป็นเส้นเป็นเส้นมาเรียบร้อยครับ ชุดเบ็ดตกปลาไหลครับ นี่ครับ ผมใส่เบอร์ 12 ครับ เบ็ดเบอร์ 12 สายนี่เป็นสาย PE ครับ PE ตกปลา 80 ปอนด์ ยังเหนียวเลยครับ ผู้ใดสนใจอยากได้ชุดเบ็ดตกปลาก็สั่งได้เลยครับเด้อ ชุดละ 10 บาทครับผม นี่ครับผม เหนียวๆ ความยาวสายนี่ผมใส่ประมาณเมตรถึงเมตร 10 ครับผม ผู้ใดอยากได้ก็สั่งได้ ชุดละ 10 บาท 10 ชุด 100 ครับ มีอันเก็บเงินปลายทางครับผม ค่าส่ง 40 บาท ผู้ใดอยากได้สั่งได้ครับผม ไป ใส่เบ็ดเอียนเบ็ดปลาไหลดีกว่าครับ นี่ครับ พ้อฮูหนึ่งอยู่นี่ อันนี้เหยื่อตับหมูครับผม เกี่ยวเหยื่อเสร็จเรียบร้อย แหย่ไปเลยครับ เพื่อฟลุกครับ เพื่อมันกินมันหลม เพื่อมันกินเบ็ดได้ <laughs> เอาลองใส่เบิ่งครับ ใส่ทิ้งไว้นี่แหละ เดี๋ยวจั่งมายามครับ พ้ออีกฮูหนึ่งอยู่นี่ครับ นี่ครับ เหยื่อตับหมูครับ จัดเลยครับ เพื่อหมาน เพื่อฟลุก ครับพี่น้องผม ใส่เบ็ดไว้สานี่สองหลัง ใส่ไว้แป๊บเดียวครับ ที่แรกผมกะว่าสิใส่แล้วก็ไปหาสาอื่นแล้วจั่งสิมายามยามมื้อเช้าครับ ใส่ไว้แป๊บเดียวครับ นี่ครับ ดึง ดึงขวดหัวซุบเข้าไปในหูเลยครับ เดี๋ยวผมสิลองดึงเบิ่งครับ สิหมานบ่ เดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องนะ มีลุ้นครับพี่น้อง มีลุ้นมื้อนี้ เพื่อฟลุกหมานครับ เบิ่งครับ ดึงขวดหัวซุบเข้าไปในหูอีกแล้วครับ มาลุ้นเบิ่งดูสิหมานบ่ สู้บ่ คือส่งสีตึงๆ โอ้ สู้อยู่ครับ สู้อยู่ สู้อยู่ เอา ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาง่ายแท้นะ ที่โตเป็นไงบ้างนี่ ครับ ขึ้นมาแล้วครับ สงสัยที่โตเป็นไงครับ ขึ้นมาง่ายๆครับ โตเป็นไงก็ขึ้นมาให้พี่น้องกันดูหน่อย บ่ได้เห็นหน้าปลาไหลโดนแล้วเด้นี่ ปึ๊บ ขึ้นมา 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 อึ๊บ อึ๊บ ตัวใหญ่บ่ ใส่งามอยู่ครับ โอ้ย บ่ขี้ร้ายเด้อ นี่ครับผม ใหญ่กว่าหน่อยบ่คูณอยู่ โอ้ ได้การครับ ได้การอยู่ อ้าว มาแล้วครับผม เหยื่อตับหมูครับผม ทำงานแล้ว สวยงามครับ สวยงาม ครับพี่น้องผม ผลงานเหยื่อตับหมูมื้อนี้ครับ โอ้ ใส่งามครับผม 2 ขีดกว่าได้เอี่ยนตัวนี้ ถือว่าหมานครับผม เหยื่อตับหมูทำงาน ไออีกหลังหนึ่งหั่นมันยังบ่กิน ผมสิเอาเก็บกลับบ้านเลยครับ จะบ่เอาไว้ ขี้คร้านมายามยามมื้อเช้าครับ หนาว นี่สิเอาตัวนี้กลับบ้านไปจัดการผัดเผ็ดกินยามมื้อแลงครับผม <laughs> นี่ครับผม เอาไปผัดเผ็ดเลย ตัวเดียว ตัวเดียวนี่ก็โอ้ย อิ่มครับผม กินผู้เดียวนี่ หมานครับผม หมาน หมาน ไปครับ เอากลับบ้านไปจัดเมนูดีกว่า ตอนแลงๆครับ ผลงานของมื้อนี้ก็หนึ่งแต้มครับผม เดี๋ยวสิเอามาทำการปาดเบ็ดออกแล้วก็ผ่าไส้ เอาไส้เอาขี้ออกแล้วก็จะล้างเมือกออกครับ เพื่อที่จะเอาไปทำการผัดเผ็ดครับ มื้อนี้ตัวเดียวครับผม ผัดเผ็ดครับ ช่วงนี้หาฮูยากเนี่ย ตัวเดียวนี่ก็ถือว่าหมานแล้วครับผม ส่วนที่เตรียมเครื่องแล้วจนค่ำครับ นี่ครับ พริกแกงเหลืองครับ ใส่ผัดมื้อนี้ ผัดพริกแกงหอมๆ แล้วก็ตามด้วยปลาไหลครับผม ได้หลายเติบครับ ตัวเดียว ผงชูรสรสดีนิดหน่อยครับ กะว่าปลาไหลสุกตามด้วยผักครับ กระชายครับผม ใบมะกรูด ใบกะเพรา พริกไทยอ่อนครับ ผักสุกตักมารับประทานได้ครับผมนี่ตักใส่จานรับประทานเลย ผัดเผ็ดเอียนผัดเผ็ดเอียน โอ้ควันขโมงสงสิงครับ นี่ครับผม ไปครับไปอยู่ไปกินครับวันนี้ ครับพี่น้องผม มากินผัดเอียนนำกันครับผม ใส่เบ็ดไปสองหลังมันกินมันหลังหนึ่งก็เลยยามแล้วก็เอากลับมาเลยครับไอ้หลังที่มันบ่กินผมก็กู้มานำข้านไปยามยามมื้อเช้าครับหนาวแห้ง อากาศเย็นๆครับผม ผัดเผ็ดเอียนฮ้อนๆครับมื้อนี้ใส่พริกแกงเหลืองครับ เดี๋ยวขอซิมถ้าได้ซิมเลยครับเนี่ยตักขึ้นมา สุดยอดครับ กินข้าวเจ้าครับฮ้อนๆครับ เดี๋ยว ก่อนกินเขาครับขอน้ำรองคอนะจะแก้วครับเพราะกินข้าวแซ่บครับ โอ้ย <coughs> โอ้ น้ำยังคือกินยากเถอะวะ <laughs> เอามาครับวันนี้ กินข้าวนำกันครับกินข้าวนำกันผัดเอียนแซ่บๆครับ แต่ว่าตัวนี้ ค่อนข้างใหญ่เติบอยู่ครับ กระดูกกะที่แข็งๆในจังหน่อย กินข้าวเจ้าครับผัดเผ็ดผัดเผ็ดปลาไหลนี่ต้องข้าวเจ้าครับผม สุดยอดครับ ยกไปพอแล้ว
เอากระด้มหาอันนี้
ครับพี่น้องผม ขอตัวจัดการผัดเอียนจานนี้ให้เบิดกันครับ <laughs> ผัดเผ็ดกับผัดเผ็ดมักคลิปนี้จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมป้าย